มังกรบทที่ 778 หมัดอสูร ดูแล้วทุกอย่างก็เป็นแผนการที่เฉินเฟิงวางไว้ ภายในใจของอูคุณรู้สึกหม่นหมอง ไม่รู้ว่าทำไมภายในใจของเขาถึงมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีอย่างหนึ่ง เวลานี้กรรมการที่อยู่ในสนามทุกคนต่างก็หันหลังจากไป เฉินเฟิงและอูคุณก็ได้ตกลงกันถึงการทำสงครามที่จะเป็นหรือจะตายแล้ว แบบนี้ดูแล้วก็คงไม่มีธุระอะไรของเขาอีก สงครามที่จะเป็นหรือตายมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถมีชีวิตอยู่ และไม่มีกฎระเบียบในการแข่งขัน หลังจากกรรมการออกจากสนามประลอง การประลองครั้งนี้ก็เริ่มถูกป่าวประกาศ อูคุนะมีใจที่อยากจะแก้การทำสงครามที่จะเป็นหรือตาย ทว่าก็สายเกินไปแล้ว เหือหัวจิ้งชั้นกลางแล้วจะทำไมฉันไม่เชื่อว่าฉันไม่สามารถฆ่าแกได้ อูคุณสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปรับอารมณ์ของตัวเองให้สงบ จากนั้นลมปราณก็เกิดขึ้นทำให้ตัวเองสามารถคงทีท่าการต่อสู้ที่ดีที่สุด เมื่อกี้ตอนเริ่มเขากลับไม่เห็นเฉินเฟิงในสายตา ทว่าตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิมเฉินเฟิงสามารถบรรลุถึงหัวจิ้งชั้นกลาง ความสามารถเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่าจนไม่มีที่สิ้นสุด แบบนี้อูคุณก็ต้องระมัดระวังตัว ไม่สามารถประมาทเป็นอันขาด ตอนที่เริ่มการประลองทุกคนต่างก็นิ่งงันไม่พูดไม่จา สายตากำลังจับจ้องสองคนที่อยู่ในงานอย่างไม่คลาดสายตา แล้วกำลังเฝ้ารอคอยความสามารถของพวกเขาที่จะแสดงออกมา ทว่าตอนที่เฉินเฟิงบรรลุหัวจิ้งชั้นกลางแล้ว ในงานก็นิ่งงันไปทันที มันเหตุการณ์อะไรกันแน่ ลมปราณของเฉินเฟิงทำไมถึงแกร่งขึ้นขนาดนี้ ช่างไม่น่าเชื่อจริงๆจุดสำคัญของการประลองครั้งนี้เฉินเฟิงกลับบรรลุไปแล้ว ทีแรกก็นึกว่าต่อให้เฉินเฟิงจะมีความสามารถที่แกร่งแค่ไหน ทว่าก็ไม่เป็นคู่แข่งของวิลเลียมแน่นอน ต่อให้สามารถฝืนทนถึงตอนสุดท้ายก็ยังคงเปลี่ยนแปลงจุดจบไม่ได้ ทว่าตอนนี้กลับไม่เหมือนกันเฉินเฟิงกลับบรรลุแดนแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะก็ยิ่งสูง ทีแรกสถานที่ที่เงียบสงบตอนนี้กลับมีเสียงวุ่นวายส่งมา นี่คือความตื่นตกใจของเหล่าผู้ชมที่เฉินเฟิงสามารถบรรลุหัวจิ้งชั้นกลาง เฉินเฟิงคนนี้เก่งกาจอย่างที่คาดไว้จริงๆภายใต้สถานการณ์แบบนี้ยังสามารถบรรลุ ไม่งั้นตามที่ฉันดูเฉินเฟิงน่าจะถึงจุดบรรลุมานานแล้ว จากนั้นก็ได้บรรลุดังนั้นการบรรลุในเวลานี้ต้องเป็นแผนการที่วางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว ตอนที่ผู้ชมทั่วไปต่างก็วิพากษ์วิจารณ์ ก็เห็นจอมยุทธที่มาจากทั่วทุกมุมโลกบนเวทีในตอนนี้ก็อดไม่ได้ที่จะวิจารณ์ขึ้นเฉิงเฟิงสามารถบรรลุแดนนำพาความตกตะลึงที่ไม่มีวันสิ้นสุด ว่าไปแล้วเฉินเฟิงคนนี้มีความเก่งกาจอย่างมากดั่งที่คาดไว้จริงๆการคาดเดาของฉันน่าจะไม่ผิดแล้ว เติ้งนีทำในตาที่เปล่งประกายแสงมองเฉินเฟิง เฉินเฟิงที่อยู่ในตาของเขายิ่งอยู่ก็ยิ่งลึกลับ สำหรับเขาก็ไม่สามารถมองออกถึงความสามารถที่แท้จริงของเฉินเฟิงอย่างกระจ่างแจ้งอะไรจริงๆ เติ้งนียังถือว่าพูดง่ายทีแรกเขาก็มีทัศนคติที่ไม่เลวกับเฉินเฟิงอยู่แล้ว ทว่าอาเธอร์ที่อยู่ข้างเขากลับไม่ใช่แบบนี้ ตอนนี้อาเธอร์ทำสีหน้าที่นิ่งเฉยเหมือนผืนน้ำ สายตาที่มองเฉินเฟิงก็นิ่งเฉยเช่นกัน ทีแรกเขาก็มองเห็นความสามารถของตัวเองว่าดีมากแล้ว เท่าที่เขาดูแม้นเฉินเฟิงบอกว่ามีความสามารถที่แกร่งทว่าไม่ใช่คู่แข่งของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าตอนที่ทั้งสองปะทะกันเขากลับพ่ายแพ้ไม่เพียงแต่แบบนี้อีกอย่างยังถูกเฉินเฟิงหักแขนไปหนึ่งข้าง ทุกอย่างนี้ทำให้อาเธอร์ไม่สามารถทนรับได้ การต่อสู้ครั้งนี้แม้นเขาจะพ่ายแพ้ทว่าอาเธอร์กลับไม่คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ และเฉินเฟิงเป็นคนที่ชอบฉวยโอกาส หากต้องต่อสู้กันอย่างซึ่งซึ่งหน้าเฉินเฟิงต้องตายอย่างไร้ข้อสงสัยใดๆ วันนี้เขาต้องทนกับการดูเย้ยหยันและดูหมิ่นของทุกคนแล้วมาถึงสนามประลอง ก็เพื่อที่จะเห็นเฉินเฟิงตายต่อหน้าต่อตาตอนประลอง แค่เขาตายต่อหน้าต่อตาถึงจะทำให้ความเกลียดในใจของเขาหายเกลียดได้ แค่ทุกอย่างที่คิดไว้หลังจากที่เฉินเฟิงบรรลุหัวจิ้งชั้นกลาง ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเฉินเฟิงในตอนนี้อาเธอร์รู้ดีว่าตัวเองไม่มีความมั่นใจที่จะล้มเขา ไม่เพียงแต่แบบนี้ถ้าทั้งสองประลองกันอีกครั้งเขาเองก็มีความเป็นไปได้ที่จะแพ้ อาเธอร์แค่รู้สึกไม่พอใจทว่ามองจากเวทีของกงปุ่นเหย่อู่ของญี่ปุ่น โซโลและผู้ที่มีอำนาจหลายๆคนต่างก็ทำสีหน้าที่หม่นหมองในขณะเดียวกัน พวกเขานึกไม่ถึงว่าเฉินเฟิงกลับอัพความสามารถของตัวเองต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ จุดนี้มันเหนือที่พวกเขาคาดหมายจริงๆ ฮ่าฮ่าดีมากจริงๆเขากลับบรรลุหัวจิ้งชั้นกลาง ที่นั่ง VIP มีเสียงโห่ร้องส่งมา เสียงนี้มาจากธิดาเทพแห่งพรรคทิฟฟานี่ ตอนนี้เธอกำลังปรบมือแล้วทำสีหน้าที่ดีใจมาก สมกับเป็นพระสันตะปาปาจริงๆคาดการณ์สถานการณ์ได้แม่นยำเหมือนเทพเจ้า เลขาโมดริชรีบเชยชมขึ้นไม่หยุดสุดท้ายก็ยังไม่ลืมที่จะพูดคำหนึ่ง นี่เฉินเฟิงเป็นศิลปะการต่อสู้ไม่เคยเจอมา100 ปีจริงๆ ใช่ พระสันตะปาปาโจ้พยักหน้าอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้สายตาที่มองไปยังเฉินเฟิงทำให้ดูไม่เหมือนเดิม เหมือนมองเห็นคนรุ่นหลังมีคนที่มีพรสวรรค์ปรากฏ เขาที่เกิดเป็นผู้อาวุโสก็ทำท่าทางที่ได้รับการปลอบโยน จูจูฉันก็ว่าเจ้าเฉินทำไมถึงมั่นใจในตัวเองขนาดนี้ รู้สึกว่าเขาสามารถถึงจุดบรรลุและยังสามารถบรรลุตลอดเวลาตั้งแต่เนิ่นๆแม่งเจ้าเฉินเฟิงไม่ใช่คนธรรมดาจริงๆช่างทำให้คนรู้สึกตกตะลึงจริงๆ 555ฉันว่าละพี่ใหญ่ของฉันจะแพ้ได้ยังไงการประลองครั้งนี้ฉันว่าพี่ใหญ่ต้องชนะแน่นอน และในเวลาเดียวกันก็มองเห็นเทียนอิงศีลสามและคนอื่นๆอดไม่ได้ที่จะปรึกษาหารือกันเฉินเฟิงบรรลุถึงหัวจิ้งชั้นกลางก็ถือว่าเป็นความจริงที่เหนือการคาดหมายของพวกเขาต่อให้พวกเขาก็ยังนึกไม่ถึง นอกจากพวกเขาสามคนแล้วแม้กระทั่งอู่จื้อโจวจีอู่ฉางอาจารย์ฟางเจิ้นและชางโปก็แอบถอนหายใจเย่หนานเทียนก็เป็นแบบนี้ ทีแรกพวกเขาไม่รู้ว่าทำไมเฉินเฟิงถึงมีความมั่นใจที่จะสามารถล้มอู่คุนตอนนี้มองมองแล้วจู่ๆเฉินเฟิงบรรลุหัวจิ้งชั้นกลางไม่เหมือนเขาในก่อนหน้านี้ต่อไป เหอะครั้งนี้ฉันมองอู่คุนจะตอบสนองยังไงเฉินเฟิงต้องตีมันจนตายแน่นอน จียุ่นทำในตาทั้งสองข้างเปล่งประกายเหมือนเฉินเฟิงบรรลุหัวจิ้งชั้นกลางยังรู้สึกตื่นเต้นกว่าที่ตนเองทะลุศักดิ์อีก เป็นยังไง ตกใจจะตะลึงแล้วหรอ ทำไมถึงไม่ได้วางอำนาจเหมือนเมื่อกี้นี้ ดูท่าทางของอูคุณเฉินเฟิงอดไม่ได้ที่จะพูดถ้อยคำที่เย้ยหยันทว่าสายตาของเขากลับเคล้าด้วยความอาฆาต อ๋อ ดูจากท่าทางแล้วนายมีความมั่นใจมากแล้วใช่ไหม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อูคุณอดไม่ได้ที่จะหัวเราะขึ้นมามือขวายังคงจับท้องไว้เหมือนเมื่อกี้นี้เฉินเฟิงกำลังพูดเรื่องตลกอย่างหนึ่ง ต่อให้แกจะบรรลุหัวจิ้งชั้นกลางแล้วจะทำไมสุดท้ายก็ยังคงเป็นไอ้สวะ ผ่านไปสักพักอูคุณถึงจะหยุดหัวเราะแล้วพูดด้วยสีหน้าไม่พอใจคำพูดของเขาแม้จะเป็นแบบนี้ทว่ากลับระมัดระวังมาก เฉินเฟิงนิ่งเงียบไม่พูดไม่จาเขากลับไม่ได้พูดอะไรอีกเขาไม่อยากจะพูดจาไร้สาระกับศัตรูอีกอย่างกำลังภายในแผ่ซ่านออกมาก่อนแล้วลงไม้ลงมือก่อน แค่จังหวะที่เห็นเฉินเฟิงหายไปจากที่เดิมตอนนี้ก็ปรากฏอยู่ข้างหลังอูคุณอีกครั้ง ในงานเต็มไปด้วยเสียงตะโกนในสายตาของผู้ชมทั่วไปเฉินเฟิงกลับหายไปกลางอากาศภาพนี้ทำให้รู้สึกประหลาดใจอย่างมากทว่าพวกเขายังคงก็คือคนนอกสำนักต้องดูเบาะแสอะไรไม่ออกอยู่แล้ว ทว่าผู้ชมจอมยุทธเหล่านั้นเวลานี้ทำสีหน้าที่เปลี่ยนไปความเร็วของเฉินเฟิงว่องไวเกินไปจริงๆแล้วคนที่เป็นหัวจิ้งชั้นกลางคงจะทำไม่ได้แม้แต่ครึ่งหนึ่ง ตอนที่เฉินเฟิงลงไม้ลงมือก็ได้เปิดฝ่ามือออกฝ่ามือเดียวพุ่งทะยานไปยังอูคุนฉากนี้ทำให้เห็นแล้วเหมือนจะธรรมดามากแต่แรงที่ซุกซ่อนไว้กลับแข็งแกร่งอย่างมากตอนที่ฝ่ามือกวาดไปก็เคล้าด้วยพลังที่เหมือนฟ้าผ่าลมที่มากับฝ่ามือนั้นคำรามขึ้น อูคุนก็มองไม่ออกถึงความหมายของเฉินเฟิงเฉินเฟิงทำแบบนี้ไม่ใช่ว่าต้องการจู่โจมอีกอย่างต้องการข่มเหงเขาตอนนี้มองฝ่ามือที่พุ่งมาของเฉินเฟิงอูคุนก็ตวาดด้วยความโมโหทันใดนั้นก็หันหลังพลางใช้หมัดหมัดเดียวพุ่งทะยานออกไป หมัดนี้กลับไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อเสียงแต่เป็นหมัดอสูรที่ออกัสตัสสร้างมีพลังอันน่าเกรงขามที่น่ากลัวมาก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่779ประเทศหวาเฉินเฟิง